ทุกคนมันน่ากินมากอ่ะเขาทำคนทั้งบอหนีเขาไปหมดแล้วทำไงนี่เขาหยุดไม่ได้อ่ะ เขาตดไม่หยุดเลยอ่ะ อาจุมา สวัสดีค่ะน้องหนึ่งเองค่ะทุกคน วันนี้เขาจะมาทำภารกิจกินทุเรียนทุกมื้อเลย
บ้ามาเนี่ย
เขาจะมาดูว่าเขาเป็นคนที่แบบเป็นทุเรียน lover มากเลยใช่ป่ะทุกคนจะเห็นหลายๆคลิปของเขาคือเขาชอบกินทุเรียนมากๆกินแล้วมันมีความสุขนะเขาจะมาลองดูว่าเขาอ่ะจะกินของที่เขาชอบอ่ะทุกมื้อได้นานที่สุดกี่วัน
ช่วงนี้อ้วนขึ้นให้รู้ไว้ว่าคลิปพอคลิปนี้
เฮ้ยบางคนก็บอกกินทุเรียนแล้วผอม
ไขมัน ไขมันน้ำตาลคอเลสเตอรอลจะอยู่ในนี้หมด
แล้วมาพิสูจน์กันทุกคนว่ากินทุเรียนแล้วผอมกับกินทุเรียนแล้วอ้วนอ่ะสองทฤษฎีเนี้ยอันไหนจริงกันแน่ นี่เป็นคลิปที่เขาอยากทำที่สุดเลย เป็นข้ออ้างในการกินทุเรียนแต่ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเขาขอชั่งน้ำหนักก่อนนะว่าเขาเนี่ยน้ำหนักก่อนกินทุเรียนเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่
ไป
ติ้ว
ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง
เริ่มก็ห้าสิบห้าแล้ว แล้วจะไปจบที่เท่าไหร่ ทุเรียนจาก มาม่า มาม่าสั่งมาให้จากระยองเลยมื้อเช้าวันนี้ทุเรียนสด มันคือผลไม้แห่งสวรรค์ที่ทำให้คนเครียดๆมีความสุขได้แค่คำเดียว มันอร่อยเกินไปมันครีมมี่มันนุ่มมันหอมอ่ะ อืม อร่อย ผมเลือกข้าวเปล่าพี่ได้ไหม อืม มีคนรู้ไหมว่าทัดอ่ะ บางคนเป็นแฟนที่แบบกลัวแฟนตัวเองอ้วนมากๆเลยเวลาเขาอ้วน พุงออกเยอะๆเกินไปอย่างเงี้ยทัดจะทักทันทีแล้วก็บอกให้เขาไปลดแล้วก็ตีพุงเขาไปหนึ่งที มื้อเช้าจัดไปเลยสองภูอืม เรื่องมันจะมีของเขาเปล่าวะเดี๋ยวลองหาดูทุกคนว่าทุเรียนเนี่ยมีใครเอาไปทำแบบ ยำ ตำต้ม ผัด แกงทอด มื้อกลางวัน เขาไปเจออันนี้มาทุกคนเห็นที่ร้านเขาแบบขายนะก็แบบเฮ้ยมีด้วยเหรอ มันคือแกงส้มทุเรียนไม่เคยเห็นเลยเนี่ยทุกคนมันเป็นทุเรียนแบบชิ้นๆเลยนี่เหมือนใส่เป็นมันอะแต่เป็นทุเรียนแทนจะอร่อยไหมน่ากินมากนี่ทุกวันเราจะค้นพบความทุเรียนแปลกๆมากมายนะทุกคนเพราะว่าเขาจะต้องกินหลายวันแล้วเขาก็ไม่อยากกินเมนูเดิมๆ ไม่ชินเลย เพราะทุเรียนปกติเรากินเราคิดว่ามันเป็นของหวานมาตลอดเว้ยพอมันมีความเผ็ด แล้วก็กลิ่นแกงส้มอ่ะมันแปลกอ่ะทุกคนแต่มันไม่ได้แย่แต่มันแค่ เอ๊ะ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 ไปหมดเลยวันนี้พอรู้แล้วทำไมคนไม่ค่อยขายมันแปลกว่ะครั้งเดียวพอ แกงส้มทุเรียนอ่ะ อย่ามาเจอกันอีกเลย
หากเราได้เจอ
ซีเรียลคิลเลอร์สีเรียวคิดพร้อมหนึ่งเขย่าแล้วกินฟินทุกคำ
ไปเจ้าของพบกันได้แล้ววันนี้
เย็นนี้ออกมาข้างนอกนะคะทุกคนกำลังเดินหาอยู่ว่าเขามีเมนูอะไรที่เป็นทุเรียนบ้างนะคะในที่สุดเขาก็ได้มาแล้วทุกคนนี่ พายทุเรียนนะคะของที่เป็นทุเรียนนอกจากทุเรียนแบบสดๆแล้วอ่ะมันหายากมากเลยนะแล้วยิ่งของเขาคือยากมากๆพาทัชชี่มาดูเขี้ยวกุดนะคะคนอื่นเขากินกันหรูหรามากเรากินทุเรียน ดีนะที่มันไม่เหม็นนะทุกคนมันเป็นพายน่ากินมากซื้อมาเยอะมากเลยอะ กะแบบว่าถ้าไม่มีอะไรกินก็มีพายกิน ครั้งแรกเลยเนี่ยปกติเขาจะกินพายเห็ดนะคะ อืม มันเป็นครีมทุเรียน คัสตาร์ด อร่อยอ่ะ อืมไม่เหม็นเลยอ่ะกินได้เป็นเดือนแน่นอน น้ำหนักค่อยว่ากัน ทำนักเก็ตทุเรียนกันให้แม่ครัวทำให้นะนักเก็ตทุเรียนไม่เคยเห็นเลยอร่อยจริงเหรอ
อร่อยที่สุดเหมือนกินทุเรียนครีมมี่
อุ้ย มาเสิร์ฟแล้วพี่เหมือนกล้วยทอดเนาะมันหอมเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยนี่กลิ่นมันหอมเหมือนกันนะเนี่ย เออ ไม่อิ่มนะทุกคนตอนไปกินพายก็คือตอนแรกจะเอาน้ำเป็นมื้อเย็นแล้วมันไม่อิ่มตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนแล้วก็เลยทำอีกเมนูนึง น่ากินมากอ่ะ อืม เฮ้ย อร่อยอ่ะทำบ่อยเหรอ
อร่อยพี่
เฮ้ย เมนูใหม่ อร่อยมาก หืม อร่อยจริงๆต้องไปลองทำเลยแบบครีมมี่ ข้าวกรอบมาก อิ่มหน้า
เฮ้ย
ใช่ไหม
อร่อยจริง
ไม่ควรทำบ่อยอร่อยอ่ะ ไม่เคยเห็นร้านไหนขายเลย
นี่
เยิ้มยืด ครีมมี่อร่อยเลย ทำไมมันไม่มีบนโลกนี้
แต่
พลาดมาก
แต่อยู่มึงมาสองสามปีมึงทำอาหารอร่อยอันเนี้ยแรก
คืนนี้ไม่หิวโซแล้วพรุ่งนี้กินอะไรต่อยังคิดไม่ออกเลย โอเค มาไหมกลิ่นทุเรียนมันโดนใจเหรอลูก มีเด็กอยากกินทุเรียนทุกคน อ้าวเมินเฉย เช้านี้ ก่อนจะกินอาหารหนักๆนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่ามันเข้าไหมนะเขาจะทำชาเขียวทุเรียน ปั่นเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเป็นครีมมี่มากๆเลย ก็วันนี้จะมาทำเป็นมูสนะคะ บนชาเขียวอีกทีหนึ่งรสชาติมันจะเป็นยังไงเหรอชาเขียวกับทุเรียนอะชาเขียวยี่ห้อนี้อร่อยมากแล้วว่ารสที่เขาชอบที่สุดนะคะทุกคนคืออีซูซุเลยอร่อย สีมันจะแบบเขียวแบบสวยมาก ทำไมอันนี้เปียก เพิ่งล้างเหรอครับ
ล้างให้ค่ะ
เปียกเป็นก้อนเลย ใส่นมที่เราชอบมาเลยวิทุกคนเขาว่าชาเขียวว่ามีสิ่งหนึ่งนะที่เขาอะถามใครหลายๆคนแล้วก็เป็นเหมือนกันเว้ยถ้าคนเรากินชาเขียวทุกวันอะมันจะมีสิ่งหนึ่งที่แปลกทุกคนเราสังเกตตัวเองนะถ้าทุกคนกินชาเขียวทุกวันมาชงทุกวันแบบเขาอะถ้าตื่นมาแล้วยังไม่ได้กินชาเขียวในวันนั้นอะจะอารมณ์เสียเว้ยจะแบบหงุดหงิดจะรู้สึกว่าอยากกินชาเขียวมากเขาไม่รู้ว่ามีใครเป็นไหมอะใครเป็นคอมเมนต์หน่อยอยากรู้ว่าแบบเอ้ยคนเป็นเยอะแค่ไหนนะแล้วถ้าคนเป็นกินกาแฟเป็นปะเขาก็ไม่เคย แล้วก็ใส่ชาเขียวลงไป ไม่น้อยไปปะเนี่ย ใส่นมก่อน เดี๋ยวเขาจะเอานมนะคะผสมกับมูสเข้าไปนะ ไปปั่นกัน อุ้ย อุ้ยอร่อยมากนัวนมทุเรียนมากๆเลยทุกคนหวานหวานแบบหวานจากทุเรียนแล้วก็มีกลิ่นมัทฉะแต่ว่าข้อหนึ่งนะคือมัทฉะจะกลิ่นจะโดนกลบถ้าใครชอบกินแบบมัทฉะแบบกลิ่นแรงๆกลิ่นชัดๆนะอันนี้จะไม่เหมาะนะทุกคนแต่ถ้าใครชอบกินทุเรียนแล้วก็มัทฉะเขาก็ชอบเลยมันเข้ามากๆค่ะอร่อยเดี๋ยวเรามื้อเที่ยงดีกว่า มาดูกันว่าแม่ครัวทำอะไรให้เรากินมั่งหาไม่ได้ทุกคนมันหายากอะทำอะไรกินอยู่
ทำทุเรียน
ทุเรียนอะไร
จะมีราเมงทุเรียน
ราเมงทุเรียนไม่เคยกินเลยอะทุกคน ฮะลองดูกันว่ามันจะอร่อยปะทุกคนเห็นเป็นครึ่งซีกทุเรียนอย่างนี้ใช่ไหมแต่ นี่ค่ะข้างในเป็นอย่างนี้มีไข่มีทุเรียนแล้วก็มีเส้นเดี๋ยวเขาคีบให้ดู ว้าวทุกคนมันน่ากินมากอะไม่เคยคิดเลยว่าใครจะเอาแบบราเมงมาใส่ทุเรียนเงี้ย อืม อืม เข้ามากอะ จริง ตอนแรกคิดว่ามันจะแปลก เฮ้ย เข้ารู้สึกแปลกๆนิดนึงแต่ว่าเข้ามากทุกคนไม่รู้สึกหยีหรือไม่อร่อยเลยอะแต่ห้ามใส่ทุเรียนเยอะค่ะเพราะว่าใส่ทุเรียนเยอะมันจะมีกลิ่นแรงเกินไม่เหมาะกับราเมงนะต้องแบบแค่มีกลิ่นอ่อนๆก็พออันนี้คือแบบดีทานมื้อนี้รอดแล้วไม่คิดเลยว่าทุเรียนจะมาทำราเมงได้อะ อร่อย มื้อเย็นวันนี้ ทุกคนอยากให้เห็นมากว้ายร้อน แม่ครัวทำให้กะเพราทุเรียนเขาอยากกินกะเพรามากๆเลยทุกคนก็เลยให้แม่ครัวทำกะเพราทุเรียนมาทุกคนดูดิใส่หมูด้วยนะแล้วก็มีทุเรียนด้วยแล้วก็มีใบด้วยใบโหระพาใบกะเพราเฮ้ยแต่ถ้าเราไม่มีใบกะเพราเราใช้ใบโหระพาได้นะทุกคนเวลาทำกะเพราอ่ะเขาเคย อยู่ลอนดอนทุกคนหาใบกะเพรายากมาก ส่วนใหญ่จะมีใบโหระพามากกว่าเนาะ อ่ะ ให้ไม่คุยกับเขา
เออ
เราจะแซ่บไหมอ่ะ ไม่เคยกินทุเรียนกะเพรามาก่อน มันไม่เข้ากันเลยมันรสชาติที่สับสนอ่ะมันหวานอ่ะทุกคนมันไม่เข้ากับกะเพราอ่ะ โอ้โหกินไม่ลงเลยอ่ะกะเพราไม่เข้ากับทุเรียนสุดๆเอ๊ะ เอ๊ะเช้านี้นะคะทุกคนเป็นสมูทตี้ทุเรียนอันนี้เขาได้ปั่นทุเรียนไปเรียบร้อยแล้วค่ะเนื้อละเอียดมากๆจะกินกับมีเชครสชานม ผอมกับอ้วนมาเจอกันเท่ากับ กลางๆไม่อ้วนแล้วก็ไม่ผอมเขาต้องใส่นมแทนนะคะทุกคน มีเชคมีเชคโปรตีน plant-based มีเชครสชานมนะคะแล้วก็มีรสช็อกโกแลต hazelnut บราวนี่แล้วก็จะมาใหม่อีกหนึ่งรสนะทุกคนเป็นรสอะไรมาดูกันเจ้าแรกและเจ้าเดียวในไทยนะทุกคนอร่อยมากคนเขาชอบมากอยากกินแล้วอ่ะรอแป๊บนึงนะทุกคนอดใจนิดนึงรสใหม่เลิศ น่ากินมากมันแยกชั้นเลยอ่ะ กลิ่นตดที่ไหน <laughs> กลิ่นมันตดเลยอ่ะอย่าหาทำทุกคนให้มีเช็คอยู่กับมีเช็คนั่นแหละอย่าเอามีเช็คไปอยู่กับทุเรียนเลยทุกคนเรียกว่ากินกินตดกินตดเป็นมื้อเช้า เฮ้ยมันเหมือนกินตดมากๆเลยอ่ะ เอ๊ะ มื้อกลางวันอันนี้แบบน่ากินมากๆอ่ะทุกคนมันคือทุเรียนยำทุเรียน
Character
ห้าร้อยกว่าบาทจะหกร้อยบาทอะยำทุเรียนแพงมากไงโคตรน่ากินเลยครับไม่รู้ทำไมมันแพงมากเลยทุกคนเขาว่าไปหาพวกแปรรูปที่เอาทุเรียนมาทำอาหารอะเอาจริงแต่ละอย่างอะไม่ต่ำกว่า สองร้อยอะสองร้อยบวกบวกทั้งนั้นเลย นี่ทุกคนดูคำนี้น่ากินมาก นอกจากความเผ็ดความเปรี้ยวป่ะยังได้ความหวานของทุเรียนแบบธรรมชาติอะแต่ทุเรียนไม่ใช่ทุเรียนสุกอะทุกคนแล้วทุเรียนแบบหามๆหน่อย มันกรอบๆอะเฮ้ยเขาไปอ่านมาแล้วทุกคนที่เขาชอบบอกกันว่าทุเรียนผอมอะ กับทฤษฎีทุเรียนอ้วนอะคืองี้ทุเรียนที่ห่ามอะทุกคนมันจะมีน้ำตาลที่น้อยกว่าเวลากินเข้าไปมันจะรู้สึกมันๆแล้วก็กรอบๆจะไม่มีรสหวานมากทุเรียนอันนั้นอะเขาบอกว่ากินไปอะมันจะไม่อ้วนเท่าทุเรียนที่มันหวานๆเว้ยคือทุเรียนสุกๆที่เราชอบกินกันอะอันนั้นอะอ้วนต้องมาลุ้นกับมื้อเย็นอีกเนี่ยว่าจะกินอะไร มื้อเย็นวันนี้เกี๊ยวซ่าทุเรียนไม่เคยกินเหมือนกันนะทุกคน เริ่มเอียนเอียนนะไม่รู้นะ เพิ่งทอดเลยปะเนี่ยร้อนมาก หืม เหมือนของหวานอะ โอ้ my god ทุเรียนลวกปาก หืม อร่อยอะ ร้อนมากเลยอะแล้วบอกกินได้เลยไงอืมมันคือมันทั้งเลย มันมันอร่อยอะ ชอบเลย อร่อยทอดบวกทุเรียน อ้วนบวกอ้วน เท่ากับผอม <laughs> อ้วนยกกำลังสองวันที่สี่แล้วทุกคนก็ไม่รู้สึกมีอะไรแปลกไปนะนอกจากอย่างเดียวที่ตอนนี้รู้สึกว่ามันมาได้ไงก็คือมีตุ่มที่ปากนะคะเหมือนร้อนในเออทั้งที่แบบก็นอนพอนะนอนอิ่มก็เลยงงว่าร้อนในได้ยังไงนะเกี่ยวกับทุเรียนปะเขาก็ไม่รู้อ่ะ หาก่อน วิทุกคนเขาบอกว่าทุเรียนมีฤทธิ์ร้อนตามหลักแพทย์แผนไทยทำให้เกิดอาการเจ็บคอได้ร้อนในได้ปากเป็นแผลได้รู้สึกตัวร้อนหรือคอแห้งง่ายว่าแล้วเขากินมาแบบสี่วันแล้วอะทุกคนรู้สึกแบบ ร้อนในนิดนึงนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนที่เขารู้สึกก็คือตั้งแต่กินทุเรียนนี่คือขี้ง่ายมากจริงน่าจะเพราะว่ามันมีแบบไฟเบอร์นะ มื้อเช้าวันนี้ก็เป็น ทุเรียนย่างน้ำผึ้งน่ากินมากหอมมากเลยทุกคนจุ่มเลย อือหือ ว้าวเขาชอบมากอ่ะนี่คือเมนูโปรดของเขาเลย อืมเฮ้ยทุกคนเขาบอกว่าทุเรียนมีสารตัวหนึ่งนะทำให้เรามีความสุขเลยอย่างถ้าเวลาเครียดหรือว่าแบบอารมณ์ไม่ เขาบอกเวลาเครียดหรืออารมณ์ไม่ดีให้กินทุเรียนเว้ยจบแล้วความสุขหายไปหนึ่ง อืม ทำไมทุเรียนย่างมันอร่อยจัง มื้อกลางวันในวันนี้ ทุเรียนอบชีสทุกคน ต้องเข้าอยู่แล้วแหละทุเรียนอบชีสอะ เขาว่านะทุเรียน อบชีส เหมือนที่คิดไว้เลยเข้ามากอือหืออร่อย ทุกคนทุเรียนอบชีสคือแบบชีสมันมีความเค็มเว้ยแล้วทุเรียนมันมีความมันๆหวานๆอะก็เลยเข้านะคะคิดอยู่แล้วว่ามันต้องเข้าเขาว่านะ อืม อร่อยอะ จริงความเค็มมันตัดความแบบ ความเลี่ยนทุเรียนได้ดีมาก ทุกคนรู้ไหมคะว่าทุเรียนอ่ะมีตำนานนะอันนี้เป็นตำนานของทุเรียนนะคะที่ทำไมถึงชื่อว่าทุเรียนเรื่องราวก็มีอยู่ว่าชายหนุ่มยากจนคนหนึ่งนะคะหลงรักสาวเศรษฐีแต่พ่อของสาวเศรษฐีอ่ะกลับไม่ชอบเพราะว่าชายหนุ่มอ่ะจนจึงออกอุบายให้ชายหนุ่มนะคะออกไปหาผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เคยมีใครกินมาก่อนให้ได้ถึงจะได้แต่งงานกับลูกสาวของเขาชายหนุ่มคนนั้นนะคะก็เลยออกเข้าป่าค่ะออกตามหาผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่แบบไม่มีใครบนโลกนี้เคยกินจนเขาไปเจอผลไม้ชนิดหนึ่งค่ะที่มีหนามข้างนอกและข้างในอ่ะมีกลิ่นแรงและฉุนมากเขาแกะดูนะคะปรากฏว่าข้างในอ่ะเนื้อนุ่มกินได้ก็เลยเอากลับมามอบให้เศรษฐีก็คือพ่อของผู้หญิงที่เขาชอบนั่นเองพอพ่อของผู้หญิงนะคะเห็นผลไม้อันนั้นอ่ะก็รู้เลยว่านี่คือแบบของล้ำค่าแต่เขาก็ไม่ยอมรับผู้ชายอยู่ดีเพราะผู้ชายอ่ะจนก็เลยหักหลังไม่ยอมให้แต่งงานค่ะชายหนุ่มที่หอบต้นไม้ต้นนั้นมาพร้อมกับผลนะคะก็ได้ตอมใจ ค่ะทุกคนใต้ต้นทุเรียนนับตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านก็เลยเรียกผลไม้นั้นว่าทุเรียนเพี้ยนมาจากคำโบราณว่าตูเรียน หรือตูเลนที่แปลว่าความโศกทุกคนอันนี้คือตำนานของทุเรียนซึ่งเขาก็เพิ่งรู้วันนี้แหละ ว่าผลไม้ที่เขากินอยู่ตอนเนี้ยมันคือความโศก สลัดทุเรียนดูผอมไหมดูคลีนดูแบบไม่อ้วนเขารู้สึกว่าเขานั้นตัวแน่นขึ้นนะคะไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะอืมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยต้องกินสลัดได้แหละ ไม่เคยกินเหรอ อืม หืม เข้าไหมเนี่ยเข้าเหอะ ปกติกินสลัดแต่ไม่ค่อยมีอะไรหวานๆอยู่ในนี้เท่าไหร่แต่อันนี้ก็หวานทุเรียนอร่อยทุกคนรู้บ้านนักวิทยาศาสตร์นะคะเขาเอาทุเรียนไปทดลองกับหนูทดลองเว้ยในห้องแลบเพื่อดูว่าทุเรียนมันมีปฏิกิริยาอะไรกับหนูบ้างสิ่งที่ได้มาคืออะไรรู้ว่ากลิ่นของทุเรียนที่ฉุนๆที่คนไม่ชอบกันเวลาหนูได้กลิ่นนะคะมันกลับทำให้หนูอะสงบแล้วก็มีความสุขค่ะนักวิทยาศาสตร์บอกว่าอนาคตนะคะเขาจะใช้กลิ่นทุเรียนเนี่ยมาบำบัด ในแบบพวกสปาอะไรเงี้ย wellness เขาก็ไม่รู้จะเป็นไปได้ไงเนาะเพราะว่าหลายคนก็ไม่ชอบกลิ่นทุเรียนนะถึงมันจะเหม็นแต่ว่ากลิ่นมันทำให้คนมีความสุขอะทุกคนได้กลิ่นแล้วมีความสุขไหม ทุกคนเขาแก๊สเยอะมากเลยอ่ะเขาทำคนทั้งบอหนีเขาไปหมดแล้วทำไงนี่เขาหยุดไม่ได้อ่ะ เขาตดไม่หยุดเลยอ่ะ มีคะผมมาแล้ว อะไรวะ กินทุเรียนก็ผิด แค่ตดเป็นกลิ่นทุเรียนเอง เม เป็นอะไรอ่ะพี่ ทำไม โอ้ยสงสารอ่ะ กินไม่เหมือนตดปกติเหรอพี่ อ้าว พี่หายไปไหนอ่ะ ทุกคนเขาเลอแบบ เลอถี่มากเหมือนมีลมอยู่ในท้องเยอะมากเลยอ่ะวันนี้คือ รู้สึก อืดอะ มีใครเคยเป็นป่ะเหมือนแบบมีลมเยอะๆแล้วมันจุกนี่เขานั่งมองอาหารมาสักพักแล้วนะแต่ก็ไม่ได้แบบหนักมากนะแค่รู้สึกว่ามันมีลมเยอะกว่าปกติทุกวันของเขาเฉยๆแกงบวชทุเรียนหอมมากๆเลยอะทุกคน อร่อยมาก โอ้ my god อร่อยมากทุเรียนกับกะทิคือ the best เฮ้ยอืดจริงว่ะ รู้สึกแบบ เอออะเอออะคืออะไรทุกคน แต่เขายังรู้สึกว่าเขายังไปไหวอ่ะเขายังไปต่อละกันไปกันต่ออะไรทำไม เฮ้ย ทำไม เอาลงเสียอะไร อ้าวไหนไม่อะไรไหนมาคุยก่อนมาคุยก่อนมาคุยก่อนเออ มันเป็นอะไรมันเป็นยังไงไหนบอกอาการสิ ฮะ มันเป็นยังไงคะลูก เหมือนหาอะไรอยู่มาทุกคนมื้อกลางวันวันนี้นะคะคือเขาอยากลองมากถ้าสมมติว่าเราเอามาม่าไปใส่กับทุเรียนอ่ะมันจะอร่อยปะอันนี้ก็เลยเป็นเมนูมาม่าทุเรียนหอมมาก
ยังไม่หยุดอีกเหรอวะพี่
ผมว่า
บ้าปะเนี่ยไขมันจะอุดตันในเส้นเลือดนะ
มีเมื่อคืน เมื่อคืนผมเลอใส่บี้เยอะมากเลย
แกไม่ได้แค่เลยนะบี้แกไม่ตดอีก เละมากยอมแพ้แล้ว
มันอืดๆอ่ะวันเนี้ย แต่มันหอมมากเลยพี่ดูดิ
อันนี้น่ากินว่ะ
อ่ะลอง หอมอ่ะ
อืม
เข้าปะ
ไหนทุเรียนวะ
นี่ไงสีเหลือง
แกตดอย่างนั้นน่าเกลียดเนี่ย
เขาไม่ได้ตอดท้องเขาร้องมันมีลมเยอะ
เฮ้ยอร่อยดี
อร่อยอ่ะ ต้องกินข้าวกับทุเรียน นี่ แปลกๆแต่อร่อยมาม่าผัดทุเรียน พัง
อะไรวะ
มันเหมือนกินมาม่าที่ใส่น้ำตาลแต่เป็นน้ำตาลจากทุเรียนอะใช่ปะ
ใช่แล้วเป็นน้ำตาลแบบมันๆ
ทุกคนรู้ป่ะเขาบอกว่าทุเรียนเป็นไขมันดีนะอยู่จัดอยู่ในหมวดไขมันดีพวกแบบแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยทุเรียนอยู่ในจัดอยู่ในหมวดนั้นอืมเป็นไขมันดีถึงมันจะน้ำตาลเยอะมากๆอ่ะ
ใช่เหรอ ไขมันดีแต่เป็นเบาหวานไงเหรอ
อืม น้ำตาลไงให้เลือดพุ่งแตกกระจาย
อ๋อ
อ๋อ
มันจะหยุดกินไหม บ้านี่นึกว่าบ้าทุเรียน
เฮ้ยแต่เขาบอกว่าห้ามกินทุเรียนกับโค้กแล้วก็แอลกอฮอล์นะทุกคนเพราะว่าทุเรียนเป็นกำมะถันโค้กกับแอลกอฮอล์มันมีแก๊สก็เลยทำให้ถ้ากินทุเรียนกับแอลกอฮอล์หรือว่าโค้กหรืออะไรก็ได้ที่เป็นโซดาจะไปทำให้ไปรบกวนการทำงานของตับนะคะก็เลยทำให้หลายคนอะตุยเพราะว่ากินทุเรียนกับแอลกอฮอล์หรือกินทุเรียนกับโค้กเว้ยน่ากลัวมากนะคะทุเรียนเนี่ย อะไรลูกบ่นอะไรมาอีก มาคุยก่อนเป็นไรเป็นไรวันนี้เป็นไรฮะทำไมมาคุย <laughs> ทีบทำไม เป็นอะไรวันเนี้ย น่ารักอะ อย่าบอกว่าเป็นไข่เจียวทุเรียน ใช่ค่ะ มันรู้สึกเลี่ยนๆนะเมนูนี้มันดูแบบเลี่ยนๆไงไม่รู้ ทุกคนมื้อเย็นในวันนี้นะคะคือไข่เจียวทุเรียนแต่เอาจริงป้าเขาต้องบอกว่าเขายังรู้สึกแบบจุกอยู่เลยนะทุกคนตั้งแต่ตอนเช้าแล้วรู้สึกแน่นๆนะถ้ากินอันนี้ไปแล้วมันยังจุกอยู่เขาว่าเขาน่าจะพอแล้วไม่อยากจะฝืนให้มันแบบไปไกลกว่านี้นะทุกคนเพราะว่าลมเยอะมากในท้องอ่ะมันไปหมดเลย นี่อร่อยอ่ะอร่อยมาก แต่มันมันไปหน่อยอ่ะ แต่อร่อยเนาะเคยกินเหรอ
ไข่เจียวฟักทอง
เฮ้ยไม่เคยกินเลยอ่ะ
ฟักทองผัดไข่อะอร่อยนะ
อร่อยอ่ะเข้ามาก เขาอ้วนขึ้นไหมพี่ห้าวันมานี้
ดูสะดือหายอ๋ออยู่นี่
จะดื้อใครอยู่สูงขนาดนั้น
นะข้ามไหน
ไม่อยากช่างอ่ะ
เดี๋ยว
กลัว หลับตาช่าง
ห้าสิบเจ็ด สองโลพี่
ใช่เขาขึ้นมาสองโลเยอะมากเลยพี่
แกไม่รู้หรอว่าน้ำตาลอ่ะทำให้ร่างกายอ่ะอ้วนขึ้นเร็วสุด
อะไรวะ หรอแต่เป็นน้ำตาลจากผลไม้นะ
ใช่ ใช่ทุกอันที่เป็นน้ำตาลอ่ะ ถ้ามันเกินปริมาณที่ร่างกายมันต้องดูดซึมอ่ะมันก็จะเป็นงั้นแหละโอป้าจะมามีเช็คเราเลยไม่มีน้ำตาลไงจ๊ะ
เร็วมากโอเคทุกคนนอกจากเขาจะรู้สึกเลอเยอะแล้วก็ถ่ายลมบ้างเขาก็ยัง
ไปบ้าง ทั้งวันทั้งคืน
เนี่ยรู้สึกแน่นไปหมดเลยอะ
อะไรไง
มันรู้สึกมีลมเยอะเกินไปนะทุกคนในท้องคิดว่าน่าจะหยุดแล้วนะคะทุกคน
Yes
บ้านจะได้ไม่มีกลิ่นทุเรียนแล้วแต่ทีมงาน happy มากเลยนะทุกคนตั้งแต่เขาเอาทุเรียนเข้าบ้านเยอะๆทุกคนแบบชอบมาก
ทุกคนน่าจะน้ำหนักขึ้นสองสามโลหมดแล้ว
ใช่เพราะว่าทุกคนในบริษัทชอบกินทุเรียนกันหมดเลยเว้ยก็เลยรู้สึกว่ามันไม่เหม็นแต่ว่ามีทัดเหม็นอยู่คนเดียว
อืม แกเลอจะไม่เหม็นได้ไง
ก็เป็นการพิสูจน์ว่าการกินทุเรียนทุกมื้อกินทุเรียนติดต่อกันหลายๆวันนะทุกคนทำให้เรามีแก๊สเยอะในอ่าท้องนะคะแต่ว่าข้อหนึ่งที่เขาสังเกตนะก็คือเขามีอาการร้อนในด้วยนะทุกคนสองอย่างที่แบบที่รู้สึกได้นะแต่ว่า
ไม่เปิดแอร์
หมายถึงว่าร้อนในในปากแต่ที่แบบดีนะทุกคนที่เขาเห็นก็คือเขาขี้ง่ายขี้คล่องมากทุกคนน่าจะเป็นเพราะว่าเขาขับถ่ายได้ดีอะ
อุ้ย อุ้ย ต้องรู้ไหมเนี่ย
ใยอาหารมันเยอะมากนะทุกคนทำให้แบบเวลาอึมันเลยสบาย
เออก็จริง ไฟเบอร์มันเยอะ
แต่น้ำหนักขึ้นแหละ
อุ้ย ปิ้นเลยแหละอย่าเรียกว่าออก
มีเช็คมาเลยก่อนเขากลับไปกินแบบปกติแล้วก็กินมีเช็คปกติก่อนนะคะทุกคนต้อง
อืม
firm หุ่นมาให้ได้ห้าสิบห้าเหมือนเดิมให้ได้อืม
มันจะได้เหรอวะมันจะเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ เป็นการพิสูจน์ว่ากินทุเรียนทุกวันน้ำหนักขึ้นนะคะไม่ผอมแล้วผอมเนี่ยต้องไปกินทุเรียนที่ไม่หวานนะซึ่งก็จะไม่ฟินอืมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะและอยากให้เขามาพิสูจน์กินอะไรทุกวันทุกมื้อแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย ไปลดน้ำหนักก่อน พุงเป็นชั้นเลย
อืม
เฮ้ยทัดต้องเพิ่มน้ำหนักนี่ ทัดกินทุเรียนปะ
ไม่อาจุมามีเชค มีเชคมีเชคโปรตีน plant-based มีเชคมีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชคมีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชคมีเชคแค่เชคก็สนุก Oppa and Ajumma มีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของ Oppa เป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้ Oppa and Ajumma มีบอดี้เยลลี่โจมไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้